จากคนขับแท็กซี่มาถึงขนาดนี้ได้ยังไง
มีโต๊ะทำงานไม่รู้
ใช่
5 ล้าน6 ล้าน 10 ล้านก็มีมันแล้วแต่ไงคือ
ใช่ใช่ใช่ แล้วแต่รสนิยมเราด้วย
มันแล้วแต่เงินในกระเป๋ามากกว่าไฟนี่ก็ล้านหนึ่ง
ใช่
ไฟก็ล้านหนึ่ง
โอ้โห
วันนี้ผมก็ไม่ได้ชอบสร้างดราม่านะมันมาเองอยากไหมล่ะ ผู้ใหญ่คนหนึ่งเขามาสอนว่าอาชีพที่ทำอยู่นะมันเป็นอาชีพฉับฉวย
ครับ ร้านอาหารเนี่ยเจอโควิดแก้ยังไง โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับวันนี้นะครับเช้าตู่อีกแล้วเพราะผมจะไปบุกถึงบ้านผู้ชายคนนี้นะเพื่อนๆเขาเริ่มมาจากการเป็นคนขับแท็กซี่นะเป็นคนขยันมากๆมีไอเดียมี mindset ที่ดีมากๆจนตอนนี้เป็นเจ้าของร้านข้าวแกงนะครับพันล้านครับโอ้โหเรียบร้อยพี่เสกโทรมาด่าเลยครับเฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงแซวเล่นนะพี่เสกแต่ว่ายังไงก็ต้องถึงแน่นอนนะครับผมกับซิมแนนนะครับชอบไปกินมากนะเพื่อนๆข้าวแกง S&P นะครับไม่ใช่ แซวเล่นครับพี่ร้านข้าวแกงหม่อมถนัดแดกนะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยแต่งบ้านของเขานั้นละเอียดมากๆเห็นว่ารวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยทะลุ100 ล้านบาทไปแล้วครับและเรากำลังจะไปกันครับในรายการ How to ปัง วันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง EP ที่สุดยอดมากๆเพราะว่าผมเนี่ยมาบุกรัง รังรักของยูทูบเบอร์วันนี้นะครับขอต้อนรับพี่หม่อมถนัดแดกวู้ฮู้
กูเป็นคนลูกทุ่งมาก่อน ไอ้สัตว์ขยับทำไมวะที่ตอดหนูอยู่ไม่ใช่ปลาพี่เอง
ไม่
มาทำอะไรกันนะ มาดูรถเหรอ
มาดูรถด้วยครับ
อ๋อดูรถฮะ
ดูบ้านด้วย
เอาเลยอยากดูอะไรดูเลย
<laughs> ไหนๆวันนี้มาตรงนี้แล้วนะพี่ช่วยเรียกว่าเปิดโรงรถคร่าวๆก่อนตอนนี้เพราะว่าถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่าพี่เสกเปลี่ยนรถบ่อยมากๆแล้วอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่หมดเลย
ใช่ใช่ ใช่
3 คันทำไมพี่
รถเนี่ยผมว่ามันอยู่แล้วแต่จังหวะการใช้อะบางทีตอนเราอยู่ในเมืองเนี่ยเราก็ใช้พวกซีดานใช้พวกอะไรตอนนี้เราไปต่างจังหวัดบ่อยเราก็หาพวก
ครับ
SSUV อ่ะ ผมเคยใช้ซีรีส์7อยู่แล้วแล้วก็ใช้มาหลายคันและหลายรุ่นแต่ว่าเนี้ยมันก็เหมือนซีรีส์7ยกสูงอ่ะได้ในสิ่งที่เราต้องการขับได้ดีนุ่มนวลไปได้หลายพื้นที่เพราะว่ามันเป็น
ครับ
SSUV ใช่ไหมมันก็อเนกประสงค์อ่ะ
หรูด้วยลุยด้วย
ใช่
คุ้มค่าแล้วกันพี่คันนี้
ใช่ แล้วก็เนี่ยมีกระบะเอาไว้ลุยแต่ถามว่ามันดีไหมช่วงล่างดีมากนะแต่เครื่องมันอืดไปหน่อยเพราะเครื่องมัน
ใช่ใช่ใช่
2,000 เนี่ย
พี่ต้องซื้อนี่ F150 ครับ
โอ้ไม่ต้องแล้วครับพอแล้วอันนี้ก็แค่ไว้ลุยในพื้นที่ที่มันแบบ
อุ้ยแต่มันรถที่คุ้มมากๆเลยนะ
work
ใช่คันนี้พี่เสกก็ไว้ลุยๆนะครับเพื่อนๆเวลาแบบลงอะไรเงี้ยขับตู้มลงไปเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่เรียกว่าพี่เสกก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะครับตรงนี้แค่100 กว่าล้านก็พอแล้ว <laughs> ไม่ได้อยากได้เยอะกว่านี้
ไอ้รถมันก็คือรถแหละเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปอีกเรื่อยๆอ่ะแต่บ้านอ่ะมันต้องอยู่อีกนาน
ครับ จริงจริงเลย
นั่งก่อน
โอ้ ผมเคยดูรีวิวที่พี่เปิดบ้านแล้วนะว่ามันสวยมากใช่แต่พอมาของจริงอ่ะมันเหมือนอยู่โรงแรม
ช่องผมเหรอ
<laughs> ไม่เข้าใจว่าทำไมบ้านมันถึงต่างกันได้มากขนาดนั้นแต่ละหลัง
มันอยู่ที่รสนิยมของเจ้าของแต่ละคนมากกว่าของผมนะมันเป็นคนที่ผมเนียบอะเวลาเรามองไปเนี่ยแล้วถ้ามันมีจุดบางจุดที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดุดตาทุกครั้งที่เราจะเดินไปนี้เราก็จะมองอยู่ตรงนั้นอะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันต้องคมมันต้องกริปมันต้องอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนี่ของพี่นำเข้าหมด
โต๊ะ คือส่วนใหญ่แล้วกันอย่างจากกันใบนี้มันก็มาจากเช็คใบประมาณ150,000
150,000
คือบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบเหมือนราคาสูงแต่ถามว่าบางสิ่งเนี่ยมันต้องอยู่เหมาะเจาะด้วยนะไม่ใช่ราคาสูงแล้วเราไปตั้งอยู่ในที่ที่มันไม่เด่นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเนี่ยแอบคุยกับพี่เสกนะพี่เสกบอกว่าแค่ built-in นะครับ20 ล้าน
ประมาณนั้นอ่ะเพราะมันมีส่วนต่อเติมไปข้างนอกด้วย
คือราคานี้สำหรับผมนี่ได้บ้านอีกหลังเลยนะพี่
ก็อาจจะใช่แต่ว่ามันก็มีแต่เปลือกไงแต่ถ้าเราพอใจเราก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาอยู่ได้เลยมันก็แล้วแต่ความพอใจไง
สุดท้ายอยู่ที่รสนิยมจริงๆ
ก็จริง
มาผมรบกวนวันนี้ขอเป็นลูกบ้านหน่อยครับพาทัวร์พี่เสก
อย่างพวกนี้มันก็เป็นงานมันดูแล้วมันแปลกๆตาดีอ่ะอย่างเงี้ยก็เป็นเรือเฟอร์รารี่เป็นเรือไม้จำลอง
ครับ โทษนะครับ
อันนั้นเงินปลอมฮะ
อ๋อ ผมนึกว่าเดี๋ยวผมจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับพี่เสก
เงินปลอม
คือต้องบอกว่าเฟอร์นิเจอร์หลายๆชิ้นมันแปลกตามากเลยนะคือรู้เลยว่ามันไม่ได้เห็นได้ทั่วไป
มันก็ต้องแลกมากับราคา
ได้ข่าวว่าโซฟาแค่ชุดตรงนี้ราคาประมาณ BMW Series 3 มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเรานั่งเฉยๆนะเพื่อนๆแอร์ตรงนี้พี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็หลักแสนนะ
หลักแสนนะครับ เราเพิ่งมาแค่ห้องแรกเองนะครับตรงนี้มีอะไรครับโอ้โห
อันนี้ไม่ต้องกินข้าว
ทำไมห้องกินข้าวมันดูแบบอลังการงานสร้างอย่างนี้พี่
มันประมาณ 6-7 เมตรมั้งเราก็เลยซื้อไฟพวงแล้วกัน
ห่วง
<laughs> ง่ายดี เรียกก็เสียราคาเลยนะ ก็ไปเอา chandelier แบบใหญ่ๆมาเหมือนที่อื่นเราก็หาอะไรที่มันแปลกตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่น่าจะชิ้นเดียวในเมืองไทยอ่ะ
อย่างนี้ราคานี่ก็น่าจะมหาศาล
จริงๆอ่ะผมไม่ได้เป็นคนที่แบบมาอวดบ้านอวดเบอร์อะไรเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยอวดนู่นอวดรวยอะไรบางคนเขาอยากรู้ไปเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเพื่ออะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าเฮ้ยของแบบเนี้ยมันจะต้องแลกมาด้วยเงินเท่าไหร่ไฟนี่ก็ล้านหนึ่ง
ครับ อืม ใช่ครับ ครับ
ไฟก็ล้านหนึ่ง
โอ้โห คือผมว่าทุกอย่างที่พี่ลงไปเนี่ยมันน่าจะไม่ธรรมดาทุกชิ้นเพราะดูจากโต๊ะกินข้าวตรงนี้นี่คือหินทั้งแผ่นเลย
ใช่เป็นหินจากแอฟริกา
โหแล้วเขายกนานไหมพี่กว่าจากแอฟริกามาไทยเนี่ย
ก็เขาก็ส่งเรือมาเด็แต่ว่าที่หนักนี่คือช่างที่ต้องยกเข้ามาบ้านเนี่ยข้างหลังนี่ก็เป็น video wall ไว้แบบร้องคาราโอเกะบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ค่อยได้ร้องอ่ะติดไว้ก่อนระบบเสียงก็ใช้เป็นไอ้ดิเวเลแบรนด์หลุยส์วิตตอง
ครับ แสดงว่าพี่เนี่ยถือว่าชอบเครื่องเสียงพอสมควร
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้ถึงขนาดคลั่งไคล้มากนะนี่ก็เป็นงานศิลปะที่ก็ชอบแต่ก็ไม่ได้แบบลึกมากนะจริงๆตรงนี้กะเอารูปเป็นรูปถ่ายที่มันดูเด่นๆเจ๋งๆแต่ว่ายังหาไม่เจอก็เลยเอาอันนี้
อีกหน่อยก็จะเป็นรูปพี่
เฮ้ยนู่นพี่อยู่นู่นสินแสเขามาดูให้แล้วก็บอกว่าให้ติดตามฮวงจุ้ยแล้ว
คนเปิดประตูมาต้องเห็นว่านี่เจ้าของบ้าน
ใช่ ประมาณนั้นอ่ะ
เดี๋ยวผมขอถามนี่นิดนึงพี่โถน้ำชานี่เอาไว้ทานหรือว่าเอาไว้
อันนี้เป็นงานของ Ralph Lauren
โอ้โห Ralph Lauren ผมไม่กล้ายกเลยแล้วแพงมาก
ขวดนี้ก็ 80,000
วางดีกว่า
เนี่ยเป็นงานแก้วของ Ralph Lauren มาไอ้อย่างนี้ก็ใบหนึ่งมัน 2-3 หมื่นมั้ง 2-3 หมื่นมั้ง
สองสามหมื่นมั้ง
ไอ้ไม่แต่ว่าซื้อมาเราก็ใช้นะ
ใช้ด้วยเหรอพี่แล้ว
ใช่ ทำไมอ่ะซื้อมาต้องใช้ดิเนี่ยแตกไปแล้ว
สมมุตินะพี่สมมุตินะแบบพี่ร้านแตก พอแตกแล้ว
นี่แฟนผมทำแตกไปใบเองแล้ว
พี่ก็เลยไม่ว่าอะไร
หักตังค์
หักตังค์ด้วย
<laughs> เราเล่น
หักตังค์ด้วย
ครัวที่บ้านมี3ครัว
ทำไมพี่มีครัวเยอะจัง
ครัวที่มากับบ้านเนี่ยมี2มีครัวแพนทรีแล้วก็มีครัวไทยไอ้จากกันนี่ก็เป็นของ Ralph Lauren
โอ้โหคือชื่อนี้นะเพื่อนๆ <laughs> อยากให้ไปดูที่พารากอนนะครับมันจะมีโชว์รูม Ralph Lauren ที่เป็นพวกอุปกรณ์แต่งบ้านใช้คำว่าโคตรแพงเหมือนเป็นซุปเปอร์คาร์ครับ
ไอ้เฟอร์นิเจอร์พวกนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีแบรนด์ที่มันไปไกลเบลลี่ก็ไม่ใช่ผลิตรถอย่างเดียวนะ
มีโซฟาเบลลี่ด้วย
โอ้โหมีโต๊ะทำงานไม่รู้
ใช่
5 ล้าน6 ล้าน 10 ล้านก็มีมันแล้วแต่ไงคือ
ใช่ใช่ใช่ แล้วแต่รสนิยมเราด้วย
มันแล้วแต่เงินในกระเป๋ามากกว่าแล้วก็เราชอบหรือเปล่ามุดเรามีเงินในกระเป๋าเยอะแต่เราไม่ได้ชอบแบบนั้นอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องซื้อไอ้อย่างเงี้ยไอ้
ใช่
R2D2 เนี่ยเห็นไหมนั่นคือถังขยะมาจากประเทศอังกฤษ
ปกติถังขยะตามบ้านอย่างบ้านผมนะครับใบละประมาณ79 บาทนะครับ Shopee
ไม่เอาแต่ลองคิดดูดิ
แต่ถ้ามาวางปุ๊บมันไม่ได้เลยมันไม่ได้
มันคนละแบบไง
เลือกบ้านก็ต้องเลือกให้ดีที่สุด
ก็ธรรมดา
เหมือนเลือกแฟน
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เราจะไม่เปลี่ยนบ่อย
ใช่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 
ครับ ตอนนี้พี่เสกมีบ้านกี่หลังนะครับ
<laughs> อยู่หลังนี้อยู่หลังนี้
แซวเล่นครับพี่แซวเล่นครับ
เอามาห้องนี้ต้องบอกว่าจะดูรายการผมไปก็ต้องเห็นแล้วเยภูมิก็
โอ้ย ครับห้องนี้นี่คนธรรมดาเข้าไม่ได้
ทำไม่ได้
เพราะว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมูลค่าเป็น10 ล้าน <laughs> ตีดิงผมจะว้าวอะไรก่อนดีจุดว้าวมันเยอะมากไม่จะเป็นเครื่องเสียงหรือว่าคอลเลกชันของขวดน้ำต่างๆ
อย่างเงี้ยอ่ะมันทำมาจากทองคำ 24K แต่อย่างที่เก็บไว้เนี่ยก็หลายตังค์นะ
ครับ โอ้โหหลายตังค์อยู่แล้วพี่ขนาดนี้
หลุย 13 คอนยัก100 ปีราคาทั่วไปก็ขายอยู่แสนกว่าบาทอย่างนี้ก็30,000ละทำ5
โอ้โห ครับ
ขวดจิ๋วเดียว
นึกว่าขวดน้ำหอมนะทุกคนแค่นี้
แม่งดกนิดนึงก็หมดแล้วเนี่ย
คือจริงๆพวกนี้ยิ่งเก็บมันยิ่งมีมูลค่านะ
ผมไม่ได้สนใจเรื่องมูลค่าผมไม่ได้คิดจะขายต่อ
ตากล้องช่วยระวังนิดนึงนะครับทั้งโซนนั้นน่าจะเป็นล้านนะครับระวังเดี๋ยวปึ้งลงมา
ถ้าจะเกิน
น่าจะเกินล้านนะครับเพราะว่าแต่ละขวดมันก็จะมี story ในการเก็บของเรา
ใช่ ก็ดูอย่างแจ็คแดเนียลนั่นน่ะ
1904ที่เอามายังไงครับ
ต้องหาค่อยๆเก็บทีละขวด2ขวดเลยว่าไปห้องนี้ก็เป็นห้องที่ผมไว้พักผ่อนฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ฟังเพลงเบาๆแอมนากรากับเครื่องเสียงรวมๆแล้วนี่ 10
ลำโพงน่าจะได้นะ ก็ลำโพงคู่นี้ก็2 ล้าน
แล้วไอ้ตู้เนี่ยตู้ขึ้นมาเนี่ยแอมเนี่ย
แอมเนี่ย 3 ล้านแต่สำคัญที่สายนะ
จ้าใช่
สายก็เส้นละ500,000
สังเกตดูสายนี่เส้นเท่างู
ความแตกต่างรายละเอียดมันก็คนละแบบแต่ลำโพงแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็ฟังได้หมดอ่ะมันก็เหมือนรถอ่ะ
คือโตโยต้าขับจาก A ไป B ก็ได้หรือ Lamborghini ก็ขับจาก A ไป B ได้เหมือนกัน
เหมือนกันมันอยู่ที่ความพอใจมากกว่ามันก็เป็นความชอบอย่างหนึ่งที่เราได้ฟังเพลงโดยเครื่องเสียงที่มันดีๆนะมันฟังเคลียร์
ตอนนี้รู้สึกว่าของแต่งนี่ราคาแซงบ้านไปแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่แต่ของผมเนี่ยเวลาแต่งบ้านเสร็จแล้วผมไม่แต่งเพิ่มแล้วเพราะว่าถ้าแต่งเพิ่มแม่งรกเนี่ยพอเราหยุดไป2 ปีที่เราได้แต่งเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ทำอะไรเพิ่มแล้วไม่แต่งต่อไม่อะไรแล้วพอแล้ว
โอเคแล้วลงตัวทุกอย่าง
ลงตัวเราพอใจแล้วเราพอแล้วเราก็หยุดแล้ว
แน่น เคมากเลยนะครับ
มันก็เป็นความสุขหนึ่งคือต้องแยกให้ออกระหว่างความสุขกับความสบายความสุขเนี่ยบางทีเราไม่ต้องใช้เงินหรอกความสุขคืออะไรมีหลายคนยังไม่รู้เลยว่าความสุขคืออะไรความสุขก็คือสิ่งที่เราชอบทำมันซ้ำๆและบ่อยๆนั่นคือความสุขอย่างเช่นเราเดินเที่ยวสาธารณะเราไปแม่งทุกวันเลยนั่นก็เรียกว่าความสุขนะแต่ความสบายนะก็แบบเนี้ยเราอยากมีความสบายไหมล่ะสมมติเดินทางไปไหนเราอยากนั่งรถเมล์มันก็ได้ก็สบายของเราในระดับแต่บางคนเขาก็อยากแบบเฮ้ยนั่งรถส่วนตัวบางคนก็รถไฟฟ้าบางคนก็ก็ต้องมีรถที่มันแบบหรูหรานั่นน่ะเขาเรียกความสบายบ้านมันก็คือความสบายอย่างหนึ่งแต่ความสบายเนี่ยมันกลับมาเป็นความสุขได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกระหว่างความสุขกับความสบาย
หมายถึงยังไง อ่า ครับ ล้ำลึกมากครับพี่
ลึกล้ำล้ำลึก
<laughs> โอเคไปพี่เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกัน
ครัว
เอาแล้วครับทุกคนครับเข้ามากลิ่นหอมมากๆนะ
หอมเนื้อหอมเนื้อ
กลิ่นเนื้อนะครับเนื้อย่าง
อันนี้ครัวที่เราต่อเติมขึ้นมาเองสร้างใหม่แต่ก่อนจะเป็นถนัดแดก
มาหมดเลย
table ไว้ถ่ายที่นี่ไม่ได้ค่อยได้ใช้ละอันนี้ก็เป็นงานเขาเรียกว่าเตาแก๊สรางวัลชนะเลิศดีไซน์อันดับหนึ่งของโลกนี่เป็นงานจีน
อ๋ออันนี้แยกกันเฮ้ย
แยกกันคนละชุด
อ๋อ
เพราะว่าปกติเวลาทำครัวเนี่ยมันก็จะมี hood อยู่ด้านบน
อ่า
มันก็จะบังเวลาเราถ่ายใช่ไหมผมก็เลยซื้อชุดนี้มาเตานี่ก็150,000แม่งบ้าชิบหาย ก็อย่างที่บอกมันดูแปลกตาดี
มันไม่เหมือนเตาที่บ้านเราอะนะ
ที่เราเคยเห็นเนี่ยมันก็เลยบางอย่างมันก็ต้องทุ่มทุนหน่อยเครื่องครัวอื่นก็นี่มันเป็นตู้ไดเอทเอาไว้ไดเอทเนื้อปกติกินเนื้อไหม
ทุกคนใช่ กินครับ
กินเหรอ
นี่โอ้โห
เนี่ย เต็มไปหมดเลย
นี่เป็นคลัง
ไดเอททีมก็ตัดไว้อะไรไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเอากลับไปกินที่บ้านด้วยแม่งเต็มตู้กูไปหมดแล้ว
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับพี่
จริงๆครัวนี้เอาไว้โชว์มากกว่าโชว์ตอนทำรายการอ่ะ
ผมว่าทุกคนเนี่ยได้เห็นเรียกว่าเปิดลังรักแล้วนะครับมูลค่าเห็นแล้วเนี่ยว่าหลักร้อยล้านเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับบ้านคนที่เขามีรสนิยมมากๆเนี่ยเขาแต่งกันยังไงเป็นยังไงผมว่าตอนนี้ทุกคนได้เห็นจุใจแล้วต่อไปพี่เป็นเรื่องสำคัญเลยครับที่เรามาวันนี้เนี่ยผมจะขอล้วงลึกชีวิตจากคนขับแท็กซี่มาถึงขนาดนี้ได้ยังไง
ได้
พี่พร้อมไหม
มาดิ
ไปโอเคไปครับทุกคนไป
ไป
เอาครับพี่เสกผมขอถามคำถามแรกที่ผมข้องใจไม่ใช่ข้องใจนะพี่เดี๋ยวพี่จะซัดผมก่อนที่ผมสงสัยมานานชื่อหม่อมมาจากไหน
จำเข้ามาอาชีพแรกของผมเลยอ่ะขับรถแท็กซี่เพราะที่บ้านอ่ะทำอู่ก็มีผู้โดยสารมาเล่นมุกให้ฟังผมอ่ะเป็นลูกหม่อมคนนึงนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผมก็ถามชื่ออะไรโอ้ยผมชื่อหม่อมถนัดแดกเราก็เลยจำมาเนี่ยตอนนู้นอ่ะแล้วพอมาทำช่อง YouTube เกี่ยวกับอาหารที่เราชอบก็เลยเอ้ยเอาชื่อนี้มาตั้งดูดิก็เป็นเหมือนฉายาแหละเชื้อเจ้าเชื้อเจ้าอะไรไม่มี
เหมือนผมอาจจะแบบตามติดชีวิต4 ล้ออะไรแบบนี้ขอย้อนนิดนึงได้ไหมครับพี่เสกเนี่ยเริ่มจากเป็นคนขับแท็กซี่คือเรียนจบปุ๊บ
ไม่จบ
เอาเรียนไม่จบด้วยเหรอ
เกเรผมว่าถ้าได้วุฒิจริงๆผมได้วุฒิแค่ม.3 นะแต่เรียนปวช5 ปีแต่ไม่จบ
สมัยเด็กๆนี่ต่อยตี
ทุกอย่างเรียนช่างยนต์อาชีวะ
<laughs> แล้วพอเรียนไม่จบเราก็เลยต้องมา
ก็ต้องดิ้นรนนะความรู้มีแต่เราไม่ได้มีวุฒิการศึกษา
ซึ่งสำคัญกับการสมัครงานมาก
ในสมัยก่อนพ่อแม่ผมก็ไม่ได้คนรวยฐานะระดับปานกลางแล้วกันก็ support ได้ไม่เยอะ
สมัยวัยรุ่นเนี่ยพี่มีความฝันไหมว่าอยากเป็นอะไร
ก็ฝันแบบอยากเป็นช่างซ่อมเครื่องบินมั่งเป็นนักฟุตบอลที่แบบมีชื่อเสียง30 กว่าปีที่แล้วนะก็ไม่ได้มีแบบนักฟุตบอลอาชีพเหมือนสมัยเนี้ยถ้ามีก็คงจะฝันอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้เป็นสักอย่างที่ฝันนะ
ครับ <laughs> ผมกำลังจะถามว่าแล้วทำไมถึงมาเริ่มอาชีพแรกถูกไหมครับเป็นคนขับแท็กซี่
จำยอมแม่เราออกจากโรงเรียนมันไม่มีอาชีพอื่นที่ให้เราทำอ่ะก็คุณพ่อก็เลยพาไปหัดขับรถแล้วก็เลยขับรถแท็กซี่ที่บ้านนั่นแหละก็ไม่จ่ายค่าเช่าแม่ด้วย ก็เกเรเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> จากนั้นเนี่ยก็จับพลัดจับผลูได้เริ่มเข้าวงการบันเทิงก็คือมีโมเดลลิ่งมาเจอเรา
เจอได้ยังไงพี่
สมัยก่อนโทรศัพท์ยังเป็นตู้หยอดเหรียญเนี่ยเราก็ไปโทรศัพท์นี่แหละก็มีโมเดลลิ่งเข้ามา
เห็นเรากำลังหยอดแล้วโทรท่านี้แล้วมันสะดุดตาพอดี
มี character มั้งเขาก็เลยบอกว่าน้องเนี่ยพี่เป็นโมเดลลิ่งนะ
ครับ
casting โฆษณาหน่อยไหมก็ลองไปงานแรกก็ไม่ได้หรอก
โอ้ครับตอนนั้น อยากเป็นดาราด้วยไหมครับ
อายไม่อย่างน้อยหนึ่งมันได้ประสบการณ์ไปเรียนรู้ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเขาก็ส่งงานมาให้เรื่อยแล้วก็ไปไปไปมันก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนเนี่ยผม
แสดงว่าพี่เสกเข้าวงการตั้งแต่วัยรุ่นเลยเหรอ
นาน ใช่
โฆษณาอะไรบ้างครับพอดีผม
ผมอะเล่นละครเวทีก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเล่นโฆษณาเนี่ยถ้าคนจะจำได้ก็แบตเตอรี่ที่ทำฟ้าผ่า FB แบตเตอรี่
FB อ๋อมีพี่เสกอยู่ด้วย
ใช่ที่เป็นเทวดาทำฟ้าผ่าก็มีหลายอันแต่ว่าก็เป็นตัว
ครับ
main บ้าง extra main บ้างก็ไม่ได้แบบมีชื่อเสียงโด่งดังอะไร
ครับ ครับตอนนั้นพี่ออกจากทำงานที่บ้านเลยป่ะครับ
อ๋อก็
คือเดินสาย
ไม่
บันเทิงเลยครับ
คือบันเทิงเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักเนี่ยขับแท็กซี่แล้วก็เลิกขับแท็กซี่ไปอยู่ร้านเหล้า
ณตอนนั้น เป็นเจ้าของร้านเป็นลูกค้า
เปล่าเป็นลูกจ้าง
<laughs> อ๋อ
เป็นเด็กบาร์ร้านเงินเดือนเดือนละ
เหรอ ทำไม
3,000
เงินเดือนมันน่าจะน้อยกว่าเราขับเองแต่ทำไมพี่
ใช่ เพราะอยากกินเหล้า
ขับ
อยากกินเหล้าฟรีอะไรเงี้ย
<laughs> ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับพี่เสกโทษทีตอนที่เข้า
ประมาณ 20สมัยก่อนทำอยู่ RCA ยุครุ่งเรืองเลิกจากนั้นไปก็ เริ่มมาทำเบื้องหลังกองถ่ายประมาณ15 ปี
ทำอะไรครับพี่อยู่เบื้องหลัง
แผนก Action Vehicle จัดหายานพาหนะเพื่อการถ่ายทำภาพยนตร์
เกี่ยวกับ
รถเรือเครื่องบินเอาหมดรถพระเอกคันนี้จะต้องเป็น Land Rover สีดำรุ่นนี้ก็ต้องไปหามาพระรองต้องใช้รถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์เราก็ไปหา
อืม ครับ แสดงว่าหนังที่เราดูเนี่ยรถนี่เขาไม่ได้มั่วๆมานะแบบยืมใครได้มาเขาสคริปต์ไว้หมดแล้ว
ส่วนใหญ่ผมทำหนังต่างประเทศที่เข้ามาถ่ายในเมืองไทย
อืม
ทุกอย่างเนี่ยเขาดีไซน์หมดแล้วเขามี production design แล้วบางเรื่องเนี่ย The Lady ของซานเซจีเนี่ยเราต้อง
ครับ
research ด้วยในรุ่นนั้นนะปี 1955อย่างเงี้ย
อืม
คนคนนี้ใช้รถรุ่นอะไรสีอะไรล้อแบบไหนทะเบียนอะไร
โอ้โหต้องเหมือนขนาดนั้นเลย
ต้องอย่างนั้นเลยครับถูกฝึกมาให้เป็นคนละเอียดไงผมก็เลยต้องมาละเอียดกับทุกอย่าง
อ่า ใช่ใช่ทำไมพี่หม่อมทำยาวนานถึง15ปีเลยครับ
ก็มันได้ตังค์ดีกว่า มันเป็นอาชีพเราเลย
<laughs> ครับ ตอนนั้นเนี่ยเราไปเป็นพนักงานหรือเราเป็นแบบโปรดิวเซอร์ไหมครับหรือว่า
เปล่าเราเป็นบริษัทเราเอง
อ๋อคือพี่ตั้งบริษัทเบื้องหลังตรงนี้เองเลยปัจจุบันยังเปิดอยู่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ไม่ได้ทำแล้ว
จากทำเบื้องหลังเนี่ยผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ยังไง
ผู้ใหญ่คนหนึ่งเขามาสอนว่าอาชีพที่ทำอยู่นะมันเป็นอาชีพฉับฉวยเบื้องหลังเนี่ย
ครับ ทำมา 15 ปีแล้วนะครับ
ก็มันไม่สามารถส่งต่อให้ลูกให้หลานได้ผมก็เลยเริ่มเฟดตัวเองออกมาก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อย
ก็พยายามจะหาช่องทางพลิกแพลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในมุมมองของพี่เสกความมั่นคงวัดกันที่ไหน
ใช่ใช่ที่มันมั่นคง อยู่ที่ความพอใจที่จะอยู่ตรงไหนมากกว่าเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเราไม่มีเงินแล้วเราจะมีความสุขเงินมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการแต่มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดแม่งมักใช้เงินซื้อไง
ครับ จริง
เนี่ยมันก็ขัดแย้งกันอยู่
ใช่ครับใช้เงิน
แต่บางคนเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขามีซึ่งอันเนี้ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ของผมมันมีความต้องการมากกว่าเดิมผมมี
ครับ อืม
ambition สูงอะแต่ตอนนี้ก็เริ่มวางแผนที่จะเกษียณแล้วต้องถอยออกมาจากการที่เราไปสู้ทุกสนาม
อืม คำว่าเกษียณของพี่คืออะไร
ก็ต้องหยุดทำทุกอย่างอาจจะเหลือทำในสิ่งที่เรามีความสุขอย่าง YouTube อย่างเงี้ยมันมีความสุข
อ่า พอเกษียณเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะนอนเฉยๆเลย
ไม่อันนั้นแม่งง่อยแล้วอันนั้นแม่งพิการแล้ว
<laughs> แล้วเราจะไม่แคร์เรื่องเงินเพราะเราเลยตรงนั้นไปละ
ถูกต้อง
จากจุดที่พี่เสกมีผู้ใหญ่มาบอกว่าให้หาธุรกิจที่มั่นคงที่สามารถเป็นมรดกสืบทอดทำอยู่หลายอย่างยังไม่เจอแล้วมาเจออะไรครับ
YouTube ก็เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ใหม่คือเรารู้สึกว่ามันคือทีวีในอนาคตเราก็เลยลองทำดูก็ไม่เชื่อว่ามันจะมีรายได้ด้วยซ้ำแล้วก็ถ่ายเองตัดเองตอนนั้นยอดวิวไป3ล้านกว่าแล้วยังไม่เปิดรับรายได้เลย
คลิปแรกคืออะไรจำได้ไหม
ไปร้านลุงใหญ่แล้วพอทำไปทำมาเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มมีคนตามแล้วเว้ยแสนซับแล้วเนี่ยเราก็เริ่มแบบเฮ้ยเราทำไงดีให้มันแบบมีรายได้เข้ามาเราก็เลยเริ่มเปิดร้านอาหารตอนนั้นก็ทำแบบชาวบ้านอ่ะ
อืม ตอนนั้นสาขาเดียวเปิดสาขาแรกยังไม่รู้จะรอดไหม
คเดียวใช่ น้ำแม่งยังท่วมอยู่เลย
<laughs> ตอนนี้มีกี่สาขา
ถ้าไม่ปิดโควิดนะก็18การมีสาขามากขึ้นเนี่ยมาตรฐานเนี่ยก็ต้องอีกแบบโจทย์มันยากขึ้นละ
ความยากคืออะไรครับการขยาย
คนทำยังไงให้เขาทำตามมาตรฐานที่เราต้องการได้คือทุกองค์กรนะเขามีปัญหาหมดแหละเรื่องพวกนี้ต้นทุนมันก็ตามมาเยอะมากแต่กำไรกับยอดขายมันก็กลับมาเยอะเหมือนกัน
ครับ ทีนี้จาก1ซับไปแสนซับเนี่ยยากไหมครับ
คือไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้นนะคิดแค่ว่าเฮ้ยหาอะไรทำอ่ะถ้าเราคิดว่าเราจะดังเนี่ยส่วนใหญ่กูว่าไม่ดังอ่ะ หลายช่องที่แบบว่าทำไปสักพักหนึ่งไม่มียอดวิวไม่มียอดตามก็เลิกไม่ได้เกิดจากความชอบนี่หว่า
ซึ่งจริงๆเรื่องวิว drop หรืออะไรมันเป็นปัญหาปกติ
มันไม่มีแบบล้านวิวทุกคลิปหรอกเป็นไปไม่ได้น้อยแล้วแต่คอนเทนต์แล้วแต่จังหวะแต่ถามว่าทำแล้วมันมีประโยชน์ต่อชีวิตเราไหมมีประโยชน์สมมติเราขายสินค้าเราเราสามารถมาบอกวิธีการได้อะไรได้ทำเป็นวิดีโอแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูได้มันมีประโยชน์เยอะกว่าที่แค่ทำให้คนดูแล้วเอาแค่ยอดวิว
<laughs> ครับ ครับ อ่า อืม สามารถพูดได้ว่าร้านข้าวแกงถนัดแดกเนี่ยเกิดจาก YouTube
ใช่
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นพี่เสกเป็นไอดอลสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่บ้านหลักร้อยล้านได้เนี่ยถามได้ไหมครับว่ารายได้หลักๆมันมาจากทางไหน
ผมก็ยังบอกเสมอว่า YouTube เนี่ยมันคือความสุขของผมแต่ข้าวแกงธุรกิจอาหารมันคืออาชีพผม YouTube เนี่ยไม่ได้ทำให้เรามีขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างผมว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่าว่าเราพอใจตรงไหนผมว่าอยู่กับความเป็นไปได้ดีกว่ามันจับได้จริงเอื้อมได้ถึงผมก็ล้มมาเยอะการเจ๊งไม่ใช่ไม่ดีมันได้ประสบการณ์กูจะไม่กลับไปทำมันอีกแบบนั้นแต่ก่อนผมอ่านหนังสือเยอะมากเลยเฮ้ยคนรวยแม่งคิดกันยังไงวะ
ครับ <laughs> อืม เดี๋ยวนะพี่เสกบอกว่าดูว่าเขาคิดยังไงไม่ได้สนใจว่าเขาทำยังไง
สนใจวิธีคิดเราทำเหมือนเขาไม่ได้หรอกคนรวยส่วนใหญ่อะเขาไม่มานั่งสอนเราหรอกว่าเราต้องทำอย่างนี้1 2 3 4 5อย่างที่เขาทำมาสำเร็จเพราะเขาไม่อยากให้เราเป็นคู่แข่งเขา
จริง
เราไม่ได้จำเป็นต้องไปเดิน1 2 3 4 5ตามเขามันไม่ทันแล้วเริ่มสิ่งที่แตกต่างดีกว่า
คือตอนนี้พี่มีอยู่กี่ธุรกิจแล้วครับ
ก็มีรถเช่า
แล้วก็ร้านอาหารแล้วก็บริษัท
ร้านข้าวแกง
สื่อ YouTube ตรงนี้
แล้วก็ทำอสังหาใช่พัฒนาที่ดินขาย
ผมขอถามอันนี้หน่อยแล้วกันครับว่าร้านอาหารเนี่ยเจอโควิดแก้ยังไง
พยายามทุกทางแล้วครับแก้ไม่ได้หรอกในที่นี้หมายความว่าเราจะไปแก้ในช่วงที่มันมีวิกฤตมันแก้ไม่ได้ก็ต้องปรับใจให้รับมันได้ก่อนตอนแรกๆนะคิดว่ามาแป๊บเดียว ทุกคนคิดอย่างนั้นหมดแหละ
<laughs> ใช่ครับจริงเราอยู่มา2 ปีแล้วนะ
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่า
ใช่ใช่
แต่ทุกคนจะคิดเสมอว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาเหมือนเดิมถามว่าโควิดเราต้องกลัวไหมเราควรจะกลัวแต่เราต้องหนีไหมผมไม่หนีนะผมใช้ความคิดแล้วก็รอเวลาบอกไปในการรีเจภูมิให้เหลือสมองให้ก็เหลือหัวใจไว้สมองเนี่ยเอาไว้คิดแต่ถ้ามันคลายแล้วเนี่ยเราจะต้องเริ่มทำยังไงก่อนวะแต่หัวใจนี่คืออะไรเอาไว้สู้ถ้าเราหมดใจที่จะสู้แล้วกูไม่เอาแล้วถ้าอย่างนี้ก็แย่มันไม่มีอะไรต่ำสุดแล้วมันจะลงไปที่สุดแล้วยังไงมันก็ต้องขึ้นแต่มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยวันหนึ่งผมก็คิดว่ามันก็คงจะเป็นเหมือนไวรัสอื่นๆอ่ะต้องฉีดวัคซีนทุกปีเวลานานขึ้นเนี่ยมันก็จะมียาที่มันดีกว่านี้
อืม ครับ อืม
ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติอยู่ดีแหละแต่มันเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
ครับ เพื่อนๆที่ฟังเนี่ยได้ข้อคิดและได้ mindset ที่ลึกและดีมากๆปรับใช้กับชีวิตทุกคนได้จริงๆนะนานๆจะได้เจอได้คุยกับพี่เสกมุมนี้นะครับก็รู้สึกประทับใจมากๆในมุมมองของความคิดของคนที่เขาผ่านอะไรมาเยอะมากๆครับ
ผ่านมาหลายดราม่าด้วย
ผ่านมาหลายดราม่า เอ้ยไหนๆก็ไหนๆครับขออนุญาตถามมีคนบอกทำไมพี่เสกชอบสร้างดราม่า
ไม่ได้ชอบสมัยก่อนเนี่ยผมใช้ชีวิตโลดโผนมาตลอดแต่ผมไม่ได้มีชื่อเสียงไง
คนไม่สนใจ
ไม่สนใจแต่ทุกวันนี้โซเชียลเขาเล่นกันเยอะความอ่อนไหวมันเกิดขึ้นเยอะเรื่องง่ายๆอ่ะยังดราม่าได้เลยมันแล้วแต่มุมมองคนผมอยู่มันได้สบายผมผ่านมาหมดแล้วทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ชอบสร้างดราม่านะมันมาเองอยากไหมล่ะ
สบาย
อยากมีไหมคนเราก็มีคนชอบคนไม่ชอบนะคนไม่ชอบก็เรื่องมึง
<laughs>
กูก็ไม่ได้แคร์อะไรพวกมึงอยู่แล้วก็มึงจะดูกูแล้วมึงจะมานั่งด่ากูแล้วชีวิตมึงมีความสุขขึ้นไหมล่ะการเปลี่ยนมุมมองที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนจากที่ตัวเขานะเปลี่ยนที่ตัวเรา
ครับ ครับ ได้เรียนรู้ประสบการณ์หลากหลายด้านมากๆจริงๆแล้วในชีวิตคนเราเนี่ย mindset มันสำคัญ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนได้ถ้าเปลี่ยนในทางที่ดีเปลี่ยนไปเถอะบางคนบอกว่านิสัยเราแม่งเป็นอย่างนี้ฉันชอบมันนี้แล้วมึงไม่คิดจะเปลี่ยนเลย
ผมเจอบ่อยเป็นคนพูดแบบนี้เป็นคนทำอย่างเงี้ย
ไม่ได้แปลกนะแต่ถ้าคนรอบข้างมึงอ่ะเขาไม่ชอบมึงอ่ะมึงก็ต้องไปอยู่คนเดียวไง แต่ถ้ามึงอยู่กับคนรอบข้างที่เขาอยากให้มึงปรับอ่ะมึงปรับไปแล้วมึงก็ได้ประโยชน์อ่ะชีวิตมึงก็ดีขึ้นมึงมีมิตรมากขึ้นมึงมีศัตรูน้อยลงก็ทำเด็
ถ้า งั้นสุดท้ายแล้วพี่มีคติของพี่ในการใช้ชีวิตเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะลำบากเหนื่อยท้ออยู่กับสถานการณ์โควิดสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้พี่เสกให้กำลังใจสักหน่อย
ณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์วิกฤตมันก็พลิกโอกาสให้หลายๆคนมีอาชีพมีความร่ำรวยมากขึ้นเยอะนะคนที่เขามีตรงนี้ได้มาจากการที่เขาคิดวิกฤตให้เป็นโอกาสพลิกแต่ผมว่าส่วนใหญ่อะมันลำบากเยอะกว่ามันทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกหดหู่ท้อแท้นะแต่ผมว่าวันหนึ่งอะมันก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมไว้2อย่างก็อย่างที่บอกเตรียมสมองกับหัวใจไว้เตรียมตั้งแต่วันนี้แหละนั่นคือต้นทุนที่มีกับตัวเราเองไม่ต้องใช้ตังค์ซื้อด้วยคิดไว้ก่อนเลยศึกษาหาความรู้ไว้ก่อนเลยคลายล็อกดาวน์แล้วทุกอย่างใช้ชีวิตปกติเราจะทำอะไรกับมันต่อไปยังไงชีวิตมันก็ต้องสู้ต่อเพราะเรายังไม่ได้หมดลมหายใจอ่ะเราจะสู้แบบไหนก็แล้วแต่ตัวคุณเอง
ครับ ครับ วันนี้นะครับ <laughs> ต้องขอบคุณพี่เสกมากๆเลยครับที่ให้เกียรตินะครับช่องของผมเนี่ยแล้วก็พวกเรานะได้มาเปิดบ้านแล้วก็เปิดมุมมองความคิดที่ดีๆเพื่อนๆที่ติดตามนะครับอยากจะไปให้กด Subscribe ช่องหม่อมถนัดแดกแต่ผมเชื่อว่าคงกดกันหมดแล้วล่ะครับฝาก FC ช่องหม่อมถนัดแดกนะครับช่วยกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วยนะครับตอนนี้วันนี้ผมกับพี่เสกขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ